สวัสดีครับทุกคนเจอกับ Jaiim Channel ครับ Jaiim Channel ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนมานี่ ต้นนี้ก็รู้จักกันไหมครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น หนุมานประสานกายนะครับหนุมานประสานกายนะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายนะครับ ใครที่ไม่มีนะครับควรที่จะเอามาปลูกไว้ในบ้านนะครับ สรรพคุณเยอะมากครับ สรรพคุณเขาก็คือโรคหอบหืดนะครับ แล้วก็ โรคไอไอเรื้อรังนะครับ สามารถรับประทานได้ สดๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปต้ม ถ้าใครที่ไอเรื้อรังก็สามารถเอาไปต้มกินก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาปักชำนะครับ ผมจะเอากิ่งเนี่ย ปักชำครับ กิ่งที่ปักชำก็คือ เราจะใช้กิ่งที่ว่ามีสี แบบเนี้ยสีลักษณะ ออกไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวนะครับ ไม่ใช่สีเขียวแบบเนี้ย ก็จะเป็นสีขาวๆออกลักษณะแบบนี้แก่นิดหน่อยนะครับ เราจะเอาไปปักชำกันครับง่ายๆครับ เราก็ตัดตัวนี้ออก ที่ตัดมาใช่ไหมตัดจากต้นมา แล้วก็ตัดปลายนี้ออกนิดหน่อย แล้วก็เราก็ปักชำในสามารถปักชำในดินที่เรา กระถางหรือว่าเป็นถุงได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปักชำกันครับ
ก็จะตัดนี่ออกครับ ผมจะเอาไว้สองกิ่งข้างบนนี้ตัดออก เราจะเอา ไปไว้นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้เยอะก็ได้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปปักชำกัน ผมจะเอามีหลายต้นอยู่นะครับ นี่ก็ได้ครับ นี่ก็จะได้อีกกิ่งนะครับ
นี่ก็จะได้สามต้นนะครับ ได้สามต้น ก่อนอื่นผมก็จะ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ เพื่อจะให้เขา ผมจะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ นี่ครับ ดูวิวนะครับ แช่นิดเดียวครับ แป๊บเดียว เพื่อให้เขารากเขาจะได้ออกเร็วนะครับ แช่ไว้ประมาณแป๊บเดียวครับ ก็จุ่มนะครับ แค่จุ่ม ก็ทิ้งไว้ประมาณไม่ถึงห้านาทีครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ปักชำได้เลยครับ ส่วนดินก็จะเป็น ดินนะครับ ส่วนดินก็จะเป็นดิน ผมก็จะเอาดินที่แถวข้างบ้านครับที่อยู่ใต้ต้นไม้หรือว่าที่เอาหน้าดินครับแนะนำว่าเอาหน้าดินดีกว่าครับ เอาหน้าดิน ถ้าใช้หน้าดินจะดีกว่าดินที่เราผสมมีใบไม้มีเศษอะไรเนี่ยเรามาใช้เพาะจะดีครับ เมื่อกี้เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้ก็ใช่ไหมครับเราก็จะปักประมาณนี้ครับ ปักลงประมาณนี้ครับ สิบเซนนะครับ ปักลงไปเลย นี่ครับ ส่วน ต้น เล็กผมก็จะเอาเป็นคู่นะครับ นี่ต้นนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมยุติเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใส่ปุ๋ยคอกไปนิดนะครับ